ระดับความเข้าใจธรรมะแต่ละคนไม่เท่ากัน งั้นบางทีครูบาอาจารย์ท่านจะเทศเป็นลำดับไป จากพื้นๆนะก็สูงขึ้นสูงขึ้นไป ส่วนที่เกินภูมิจิตภูมิธรรมของเรานะเราจะจำไม่ได้ ส่วนไหน ที่จิตเรารับได้ก็จะรู้ จะเข้าใจ เนี่ยธรรมะนะไม่ได้เรียนด้วยกัน ตั้งอกตั้งใจฟังแบบฟังเลคเชอร์ ทำใจให้สบายทำใจให้สงบรู้เนื้อรู้ตัวไปแล้วก็ฟังธรรมะไป เรียกว่าเรียน แบบจิตสู่จิต จิตของครูบาอาจารย์ก็แสดงธรรมไป จิตของเราก็เปิดรับธรรมะไป จิตที่เปิดรับธรรมะ มันมีอาการอะไร ที่สำคัญนะ พวกเจ้าความคิดเจ้าความเห็นเนี่ยจิตรับธรรมะไม่ได้ คล้ายๆชาล้นถ้วย สำนวนจีน จิตที่เปิดรับธรรมะได้นะสงบรู้เนื้อรู้ตัว ไม่เคร่งเครียด ไม่เจ้าความคิดไม่เจ้าความเห็น มีใจสุภาพ อ่อนโยนในการฟัง ก็คือจิตที่เป็นกุศลนั่นแหละ ลักษณะของจิตที่เป็นกุศลมันจะเบา ถ้าเครียดจัดนะ ฟังธรรมะไม่ได้ มันจะนุ่มนวล ถ้ากระด้าง ขัดแข็ง ดื้อรั้น รับธรรมะไม่ได้ มันจะว่องไวนะ ไม่ใช่นั่งเชื่อฟังธรรมะแล้วก็เคลิ้มเสื่องซึมไป เพราะนั้นรับธรรมะไม่ได้ที่สำคัญนะ เวลาฟังธรรมะนะฟังซื่อๆไม่ต้องตีความมาก ฟังไปคิดไป มันก็เรียนปริยัตินะอย่างนั้น เราจะฟังธรรมะได้เรารู้เรื่องดีนะถ้าจิตของเราเป็นกุศล มหากุศลจิต ละหูตาเบามุทุตานุ่มนวลปาคุณตา คล่องแคล่วว่องไวไม่เสื่องซึม กัมมัญญาตาควรแก่การงานไม่ขี้เกียจขี้คลาน อุชุกตา รู้ซื่อๆนะ ถ้าใจเราเป็นอย่างนี้นะ ใจอย่างนี้รับธรรมะง่าย